อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อ่าหลังจากที่เราหยุดการเรียนการสอนไปหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากมีการรายออิดิลอัฎฮาใช่ไหมคะ มีการกุรบานที่บ้านใช่ไหมคะ อ่านักเรียนเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ อ่ารายอนี้เราก็ทำกุรบานอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เพราะว่าจะไปเที่ยวไหนไม่ได้เนื่องจาก มีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพบใน รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอ่า ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อ่ะก่อนที่เราจะเรียนให้เราทบทวน อของสัปดาห์ก่อนรายอนะคะ ก่อนที่จะรายอเราเรียนเกี่ยวกับ อะไรเอ่ยอ่าเกี่ยวกับ อวัยวะภายในร่างกายของเรา อวัยวะภายในร่างกายของเรามีอะไรบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย อ่ามีสมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร แล้วก็ลำไส้ใช่ไหมคะ จะมีลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะ อวัยวะในร่างกายของเรามีอีกมากมาย แต่ที่หลักๆที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือ สมอง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะ เรารู้แล้วว่าภายในร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง แล้วเรารู้ไหมว่าอวัยวะที่อยู่ในร่างกายของเราทำหน้าที่อะไรกันบ้าง อ่ะเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะหน้าที่ของอวัยวะภายในร่างกายของเราทำหน้าที่อะไรกันบ้างอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะสมอง สมองของเราทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวพฤติกรรมและภาวะทำรงดุล และอีกอย่าง ยังทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้อารมณ์ความจำและเกี่ยวกับ การเรียนรู้ใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือหน้าที่ของสมอง ต่อไป อะไรเอ่ย อ่าหัวใจของเราใช่ไหมคะอ่าหัวใจของเราทำหน้าที่ สูบฉีดโลหิตเพื่อนำพาออกซิเจนและธาตุอาหารไปยังทุกส่วนของร่างกายของเราใช่ไหมคะ โดยหัวใจของเราจะแบ่งเป็นสี่ห้องด้วยกัน มีสองห้องบนแล้วก็สองห้องล่างใช่ไหมคะอ่าอันนี้จะเป็นหน้าที่ของหัวใจของเรา ต่อไป อะไรเอ่ย อ่า ปอดของเราใช่ไหมคะอ่าปอดของเราทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายและแลกเปลี่ยนเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบเลือดออกสู่สิ่งแวดล้อมนะคะอ่าอันนี้คือจะเป็นหน้าที่ของปอดของเรานะคะ ต่อไป อ่าอะไรเอ่ยภาพนี้อ่ากระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารจะทำหน้าที่เป็นอวัยวะของทางเดินอาหารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหารหรือว่าย่อยสลายของอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมคะอ่าในช่องปากของเรานะคะ ซึ่งกระเพาะอาหารยังเป็นอวัยวะที่มีสภาพเป็น อ่าสภาพแวดล้อมเป็นกรดนะคะอ่าอันนี้จะเป็นหน้าที่ของกระเพาะอาหาร ต่อไป อ่าอันนี้จะเป็นลำไส้ของเราใช่ไหมคะอ่าเรามาดูหน้าที่ของลำไส้ของเราลำไส้ของเราจะมีสองส่วนด้วยกันคือลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะ อ่าเรามาดูหน้าที่ของลำไส้เล็กกันก่อนหน้าที่ของลำไส้เล็กก็คือ เป็นอวัยวะที่ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันใช่ไหมคะอ่าหน้าที่เพิ่มเติมของลำไส้เล็กก็คือ มีหน้าที่เพิ่มพื้นที่ในการย่อยอาหารในลำไส้เล็ก ในลำไส้เล็กใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่อะไรเอ่ย อ่ะดูดน้ำและเกลือแร่คืนจากอาหารที่ร่างกายไม่ดูดซึมและยังเก็บกักและขับถ่ายกากอาหารต่างๆออกจากร่างกาย ควบคุมความชื้นของกากอาหารเพื่อให้ถ่ายสะดวกแล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และก่อให้เกิดโรคด้วยนะคะอ่าอันนี้จะเป็นหน้าที่ของอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะคะ อ่า จากนั้น อ่า เราเรียนเสร็จแล้วในวันนี้ ครูก็จะให้เราทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ อะไรคะอ่านหน้าที่ของอวัยวะภายในร่างกายของเราอ่าเรามาดูคำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง อ่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยที่นักเรียนดูคำตอบในตารางที่เป็นสีชมพูนะคะ จะมีหัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ แล้วก็สมอง จะมีทั้งหมด ห้า ข้อ โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนคำถามลงในสมุด ให้นักเรียนเขียนคำตอบเลยนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง ดูดน้ำและเกลือแร่คืนจากอาหารที่ร่างกายไม่ดูดซึมอ่ะนักเรียนก็เขียนเลยในสมุดของนักเรียนนักเรียนเขียนคำว่าแบบฝึกหัด แล้วก็ให้นักเรียนเขียนตารางด้วย ตารางสีชมพูนี่มีหัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ แล้วก็สมอง พอนักเรียนเขียนตารางนี้เสร็จแล้วนักเรียนเขียนคำว่าข้อหนึ่งนักเรียนก็ตอบเลยตอบตอบอ่ะดูดน้ำและเกลือแร่คืนจากอาหารที่ร่างกายไม่ดูดซึม คืออะไรนักเรียนก็ไปดูคำตอบในตารางสีชมพูนี้อ่ะโดยที่นักเรียนตอบเลยไม่ต้องเขียนคำถาม ให้นักเรียนตอบเลยนะคะ ย้ำอีกครั้ง ไม่ต้องเขียนคำถาม ให้นักเรียนตอบเลยนะคะอ่านี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเป็นอวัยวะของทางเดินอาหารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหารที่ผ่านการเคี้ยวภายในปากอ่าในช่องปาก สาม แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกาย และแลกเปลี่ยนเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบเลือดออกสู่สิ่งแวดล้อมคืออะไรให้ให้นักเรียนไปดูในตารางสีชมพูเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สูบฉีดโลหิตเพื่อนำพาออกซิเจนและธาตุอาหารไปยังทุกส่วนของร่างกาย สุดท้ายข้อที่ห้า ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหว พฤติกรรมและภาวะทำรงดุลอ่ะคืออะไรคำตอบคือคืออะไรให้เราไปดูในตารางนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะคะ นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปแล้วก็ไปส่งใต้โพสต์เลยนะคะ ห้า คะแนนนะคะ ย้ำ ให้นักเรียนสู้ๆกับการทำการบ้านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์